เป็นโตเป็นตนเลี้ยงให้มันเป็นคนมันอยากเป็นเทวดา แล้วมาว่าตะบอกให้เป็นหน้าฟังคอยบอกหัวตาบอกแค่หน้าอย่าโกรธ ก่อนไหนมีสบายตำรวจผู้กินเราก็ส่วนกับเอาไว้กระบอกปักกินมาแล้วถามว่าแต่คนหนักโอ้ยยังมันผู้สาวจำหน่อยไปเชื่อเมาแล้วมาฮักบ้าก็เป็นแต่คนเดียวตาย บอกมาแล้วค่อยอยากอายบอกมันคิดเสียดายแต่มันเจ็บหัวใจ บอกไปสักคำลงรอทุกขเม็ดช้ำชองตั้งย่อยน้ำตา อายงอายอยยังบอกเที่ยวไปยังตะกี้หัวว่าเป็นจังสีจ้างบ่ได้นำเพิ่น ขนาดนวลเขามันเวินในใจของเพิ่นดำปานที่จาง ลงมาในส่วนกุลาบอกอายอยจ๋าก็ต้องผ่านน้องตีมันติดลิขสิทธิ์ครับพี่น้องเพิ่นสิจับ เอาผลงานเพลงติดเทศเนาะ เฮ้ย มีตัวหนึ่งก็ถือเป็นกระป๋องไม่ได้ของถือให้ มาไม่มาเดือดจากไปเด้อ เสียงซึ้งเจ้าพี่ฟังนะสาวเธอ ทุกคนน้องผู้เดียวรักคนเดียวแห่งเที่ยวเอาสาวเขาผู้ว่าที่ไหน เอาเธอสุดขอเป็นตัวคือได้ต้องจำสัวว่าจริงสิ่งทั้งปวงในโลกมาคุณสักที ขอโทษ ยังประดับความมา
กฐินของเราครั้งนี้ พ่อหลวงเลยชาวบ้านก็หลายของ เห็นอยู่3-4ของเนาะ ดังนั้นการจัดงานครั้งนี้ก็ขอพึ่งพาบารมี เจ้าที่เจ้าทานหรือพระราชร่างกาย เรื่องเรื่องคงจะบอกให้เสียลูกแก่หลาย กฐินทุกกองแล้วไปอย่าได้พบปัญหาในท่านอันให้ทางเจ้าภาพเพิ่นต้องการสิ่งใดขอให้ได้รับความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเจ้าภาพลูกหลายเจ้าภาพ ท่านสามารถที่เอ่ยนามได้เพราะเขาบ่ได้ท่านได้รับหนังสือนำของเขานำ ขอบ่พระบารมีพระนาง สาธุ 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 เพื่อไปกินของเฮาเพิ่นจะได้ดูโน่นสมพรของเฮาการแห่กันฟันเรื่องอย่างของเฮาว่าไชโยให้เขา
ข้อมูลเพิ่นเนี่ย มีแต่เจ้าหนี้นะมาถามหนี้เพิ่นล่ะ เจ้าหนี้ท่านสทธนงศักดิ์
จะได้บ่ได้อีก
ท่านเก็บได้มีรางวัลนะครับมีรางวัลให้ นะครับ ท่าน
พี่ดึงมาใส่เลยบ่
ยังก็ แก้
เนี่ย
รถกลับมาเขาติดตามทวงหนี้ดิ
บ่เถียงพี่
เขาเอามาคืนเพิ่นซะ
โอ้ยนี่คือว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งนี่มันเถียง
ให้เจ้าของเพิ่น
มันก็จังบ่เถียง
ถ้าออกปลาโมดถ้าพร้อมโบกมือเด้อ
ซำนี้ก็ได้บ่นี่
ยกมือให้พี่น้องที่ตั้งหลักเนี่ย
โอ้ยบ่ไปดอกพี่ว่าเฮาเดี๋ยวเจ้า
ตั้งจิตอธิษฐาน หน้าคุณผู้ตาปีหน้าให้มันได้เข้าหลายก็รู้ พี่น้องทั้งพี่เขาจะได้อธิษฐานดูดิ มาเครื่องไอ้เครื่องดื่มมืดบ่ ไอ้อยากถาม ผมอยากให้เต็มที่
ผมจัดแล้วพี่
หางขาดนะ ได้20 ปี อาจารย์นักดนตรีติดเครื่อง ขบวนของเราเคลื่อนครับ ขบวนของเราเคลื่อนครับ เพราะว่า แดดที่บ่ธรรมดานะฮะพี่น้อง
โยกโยกขันเจ้าว่าพรอ ไอสิยอมลำบากกลากกลำ
ครับขบวนสวยงามครับ
เหนื่อยกาย
ไปเรื่อยๆครับ
ทำ
จะไหลอย่างนี้ไปตลอดนะฮะ
ประจำ อยู่ที่หัวใจ
สวยงามครับ
ยังไปหาใหม่วะ เจ๊รักเขาวิ่งบ่มือ เมาหลดแล้ว
พุทธลำเนี่ย มีลำอยู่สะดุดตา ว่าไอ้แม่ลงแง่เทียบเดินอยากสนาจะได้ก็มองเพื่อนเพื่อนอยากสนาจะได้ก็มองเพื่อนเพื่อนดูกันเดินเดินดูนานๆค่อยเบากัน อย่าเด้อเอาไว้ย่างกูมีรถเด้อ
คำบาปผู้บ่ใหญ่ลอยครับ อภิโพสยา มา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆัง ภิโพสยา มา ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา เจ้าท่านผู้ปกปักรักษาบริเวณบ้านป่าหล่อ วันนี้ชาวบ้านหล่อ
ตำรวจมาซื้อผมเองเลย คนนึงครับผมส่ง
บ้านที่เราคนกินด้วยกันใส่ใจกันหน่อยนะครับพี่น้อง บุญบ้านเฮามีการบุญบ้านสามัคคี นะครับ ความสามัคคี จะดีจะงามอยู่ที่ไหนนะครับก็เป็นสิ่งที่ดี ครับพี่น้อง ครับอดใจกันหน่อยนะครับ คนละเบียบนะครับ ทีนี้ ถือว่าอ้าง นะครับ และเข้าแถว เอาม้วนอีกแล้วท่านนี่บอกของว่า ไม่ใช่ซื้อกินที่ไหนเสียกระถินนะ เอาเสียกระถินนะเสียไปนะเอามา นั่น ครับ เอาท่านการ เอาเห็นไหมครับ ครับ แต่ละเบียบ
เฮือง สุภักวันดี แม่บุญเลิศ อินทมน พ่อบุญล่า ศรี อุทา แม่ สุชี ศรีอุทา แม่ วน อาราธนาเลยว่า ภิกษุรูปใด
พระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงได้ ให้สภาพสัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเถิด
ไปเลยครับ ตั้งไว้ตั้งไว้ได้ว่าว่าได้ สามตัว ที่ในว่า ช่วยตัวว่าเราไป
ก็จังไปมอบให้คณะกรรมการ
ครับ ก็ไม่ได้ทำด้วยหรอก เดี๋ยวพอเป็นดู นะ ใจ
ถวายแล้วก็มานับ ให้กรรมการ
เฮ็ด
ถวาย
เฮ็ดเลยเอาไปกรรมการเอาเลยครับ ตรงกันเอง ก็เลยตั้งยอด ก็เลยได้สามตัว เป็นจังได๋สิเดี๋ยวว่าผมว่ากำลังเฮ็ดอยู่
เบิดแนวสิให้แล้ว แต่งทางเด้อ ทางเอา ไปโตไปถือเดิน นี่ ต่างๆ ทางต่างๆ เนี่ยเนาะ โอ้ ทางเด้อ ทาง ทาง แล้วเราก็ที่ได้ มาพักไปเจ้าภาพ เจ้าภาพ สมัยเชิญได้นะครับ ที่ เรื่องนะครับ
ให้ได้เห็นได้ไหมว่ามีเมียเจ้าของเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้มาพูดกัน